ดุน อ่ะ ใช่อันนี้แหละ เอาละ ไม่รู้ว่ามีคนดูหรือเปล่านะ แต่ว่า เรามาแบบปุ๊บปั๊บนิดนึง ฮัลโหลทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Central World นะครับให้ดูก่อนเลยสถานที่ตอนนี้ก็คือ คนเยอะอยู่นะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน BMW Expo นะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 2 ของการจัดงานนะครับ แล้วก็มีรถหลากหลายคันมาก ๆ แต่วันนี้เราจะพามาดูนี่คือตัวแรงตัวเทพนะครับ ของตระกูลซีรีส์ 7 นี่คือ BMW M760e xDrive นะครับ นี่คือ Top of the Line ของ BMW ในกลุ่มซีรีส์ 7 ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ คือณตอนนี้เนี่ย BMW เขาจะมี Line up 2 Line up หลักๆนะครับ ก็คือจะมีตัวที่เป็นซีรีส์ 7 ปกติ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น i7 นั่นเอง ตอนนี้ ในงาน Expo นะครับ นี่คือคันที่เชื่อว่า มีคนให้ความสนใจ แน่นอน นี่คือตัว M นะครับ M7 ตัวเนี้ยมันจะมี 2 ตัวก็คือตัวที่เป็น ซีรีส์ที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็ซีรีส์ที่เป็น Plug-in นะครับ ค่าตัวแปะอยู่หน้ากระจกละ 7,299,000 บาท หรือ7ล้าน3ทอน1,100นะครับ ก็ คนให้ความสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเราดูให้ดูตรงเสาตรงนู้นเนี่ยก็จะมี BMW ในส่วนของที่เป็นตัวซีรีส์ M นะครับ จอดโชว์อยู่นะ แต่ว่าวันนี้เราพามาดูคันนี้นะครับ นี่คือตัวหรูตัวแพง นะ ตัวหรูตัวแพงเลย <coughs> ก็ถ้าเกิดเทียบกันนะสำหรับตัวที่เป็น 750 EM Sport เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 6,999,000 บาท ก็ต่างกัน โอ้ ถ้าต่างกันคันนี้หรอ ถ้านั่งเคาะเครื่องคิดเลขแบบ รวดเร็วเลย ตัวนี้มัน7ล้าน299นะครับ ตัวที่เป็น750 EM Sport เนี่ย ส่วนต่างก็ประมาณ 300,000 โอ้ แต่ก็ได้สเปคที่คนละแบบกันนะ คือถ้าอย่างเป็น 750 เนี่ย 750 จะได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร Twin Power Turbo Plug-in Hybrid เหมือนกันนะครับ พละกำลังรวมในคันที่เป็น 750e ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 489 แรงม้า แต่ตัวเนี้ย M7 พละกำลังรวมถีบไปอีกเป็น 571 แรงม้านะครับ แรงบิด 800 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นตัว 750 นะครับ ตัวนั้นเนี่ย 700 นิวตันนะครับ ความจุแบตเท่ากันนะ ความจุแบตนี่ 22.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ การชาร์จแบตอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าวิ่งโดย route ไฟฟ้าเนี่ย WLTP รู้สึกว่าจะได้ 85 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ ก็โอเค ถือว่าถ้าเป็นในสายหรูสายอะไรเนี่ย แล้วถ้าเกิดอยากได้ความแบบ จบตัวจบจริงๆอ่ะ คันนี้ มีครบเลย เรามาไล่ detail กัน ในตัวซีรีส์ 7 เนี่ย หน้าตาถ้ามองไกลๆเนี่ย อาจจะมีความเห็นความแตกต่างได้ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ไอ้ทรงที่เป็น Kidney Grille เนี่ย ไฟเรืองแสงหายไปนะครับ ถ้าเทียบกับตัว M Sport นะ แล้วก็จะมี Badge M ตรงนี้ นะครับ ตัว Badge M ก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ส่วนไฟหน้ายังตกแต่งเหมือนเดิม ก็คือยังเป็น LED อยู่นะ ตัวนี้ก็ยังจะเป็นแบบเขาเรียกว่า ตกแต่งโดย Swarovski นะครับ แต่ที่แน่ๆ อะไรเอ่ย <laughs> อ่ะ ตัวนี้ไฟยังเหมือนเดิมนะครับ LED ยังเหมือนเดิมนะ นี่ยังเหมือนเดิม ส่วนด้านข้างพอมาดูด้านข้างเนี่ย ตัวล้อ นะครับ ตัวล้อคันนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 21 นิ้วนะครับ ไซส์ยาง 255/40 R21 นะครับ ใส่ยาง Bridgestone Turanza อันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะ เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเลย ไซส์ยางใหญ่ขึ้น แล้วก็ยังมีชุดแต่ง M Performance รอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้ คือเลนส์อาจจะไม่ได้เลนส์วายนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วย มี Badge M ด้านข้างนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างจากตัว คือในรุ่นที่เป็นโมเดลล็อตล่าสุดเนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือตัวประตูเปิดออโต้นะครับ จะคล้ายๆกับ Rolls Royce นั่นเอง อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ เรากดค้างไปปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ นี่เปิดออโต้ให้เลย นะครับ เวลาปิดก็ มันจะมีปุ่มตรงด้านในนะครับ ก็กดได้เลย นี่ แล้วก็ปิดแน่นด้วยนะ หรือถ้าจะเปิดโดยปกติเนี่ย ก็ทำได้ มันก็มีช่วยผลักออกนะ ลองปิดเบาๆดิ เฮ้ย มี soft close ดูอีกรอบหนึ่ง มี soft close นะครับคุณผู้ชม soft close เบาๆนะ นี่มี soft close ให้ นะครับ ตรงด้านท้ายดูฝากระโปรงซะหน่อย ฝากระโปรงก็จุของได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ใส่ถุงก๊อฟได้ นะครับ ปิดฝาท้ายซะหน่อย นี่แล้วก็มาพร้อมกับ badge M760e คือเอาง่ายๆอ่าน M7 นะครับ แต่ว่ารหัสด้านหลังก็คือ 60e เป็นรหัสตัวแรงนะครับผม ถ้า M ขึ้นมาด้านหน้าแสดงว่านี่คือตัวแรง ไม่ใช่ตัว ปกตินะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตก็จะเป็นชุดแต่ง M Performance นะครับ อ่ะ รู้สึกว่าตัวรูชาร์จแบตจะอยู่ด้าน ไหนวะ <laughs> ลืมไปละ เพราะว่าดูอ๋อรูชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวชาร์จ AC นะฮะ AC plug-in ยังเป็น AC อยู่นะครับผมยังไม่ได้มีตัว DC เข้ามาให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน คือมันก็ โอเค นี่ สีแดง แล้วก็วัสดุก็ นุ่มนะครับ นุ่มๆ รู้สึกว่าจะเป็นหนังอีกแบบหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Sensatec หรือเปล่า แต่ว่าวัสดุหนังนั้นนุ่มขึ้นนะครับ คือจริงๆก็คล้ายกับตัวที่เป็น i7 นั่นแหละฮะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกนุ่มขึ้น แล้วก็ดูพวงมาลัยมีการเพิ่ม paddle shift นะครับ ซึ่งสังเกตตรงเนี้ย มีปุ่ม boost เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะสงวน น่าจะสงวนไว้ในตัวที่เป็น plug-in hybrid นะครับ ตรงกลางคอนโซลลองดูซิ โอ้โห แผนที่นะครับก็เป็น 3 มิตินะ พอซูมปุ๊บ โอ้โห ยืดเข้ายืดออก ยืดเข้ายืดออก โอ้โหหดขึ้น แล้วก็จริงๆสามารถทัชสกรีนได้นะครับ เนี่ยเช็คได้เลยถ้าเราดูตัวรถ นะครับLive Vehicle เช็คได้หมดนะครับ แล้วก็ต่อกับตัว Apple CarPlay Android Auto ได้ นะครับ Seat Comfort อันนี้ก็มีมาให้นะครับ ก็คือสามารถสั่งนวดได้ผมอยากให้นวดนะครับ เปิดระบบนวดซะหน่อย
มันเปิดให้ของ
ก็คือเวลาเราขับรถเนี่ยจะได้ความสบายเพิ่มขึ้น นะครับ มี ในส่วนที่เป็นตัว จอไมล์รถนะครับ ก็เปลี่ยนได้ นะครับ เปลี่ยนได้เป็นทรงแบบ M นะครับ มี G ไอ้นี่ด้วยนะ วัดแรง G ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดสมมติ จะดูเรื่อง Head Up Display ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่ Head Up Display ตรงนี้ สามารถดูได้เลยนะครับ คือฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างก็จะมีความคล้ายกับตัว ซีรีส์ 7 รุ่นที่เป็น M Sport หรือแม้กระทั่ง i7 นะครับ ตัวที่เป็นแถบบาร์ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน สีก็สวยอยู่นะครับ ทุกอย่าง element หลาย ๆ อย่างก็มีความคล้ายกันนะครับ จริง ๆ แล้วก็ในแง่ของการตกแต่งเนี่ย ไม่ได้แตกใช้คำว่าถ้าเป็น layout เข้าโดยพื้นฐานเนี่ยก็คือซีรีส์ 7 ปกติ แต่ว่าตกแต่งให้สปอร์ตขึ้นโดยเฉพาะตรงเนี้ยตรงคอนโซลหน้าเนี่ย อันนี้ทำมาเป็นทรงแบบสปอร์ตขึ้นนะ คือผมจะพูดว่าคาร์บอนก็ไม่ใช่ Kevlar ก็ไม่เชิง แต่มันเอาเป็นว่ามันดูสปอร์ตอะแล้วก็คือความเป็น BM แต่ BM บอกว่าได้สลายขั้วจัดให้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเปิดได้ แล้วก็สามารถสั่งปิดตัวจอ อยู่ตรงนี้ถังน้ำมันอยู่ตรงแผงข้างประตูเลยนะครับ เอาละอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อยังไม่ แค่คุณนิดเดินทางผ่านมาเฉย
<laughs> อะไรกันนะเนี่ย
ๆเชิญครับเชิญครับ
โอ้ยอ่ะ ขอลองนั่งนิดหนึ่งว่าไงนะยังไงนะ
ผมแค่เดินทางผ่านมาเฉยๆครับ
อ๋อครับผม โอเคครับ ตัวนี้ จอ
จอ theater เดี๋ยว
theater มัน
ผมเปิดให้ดูก็ได้
โอเค จอ theater มันกี่นิ้วนะ
ประมาณ 14หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ
แต่รู้แค่ว่าตัวนี้จะเป็น 4K อันนี้คือ theater ก่อนหน้านี้นะครับอ่ะขออนุญาตปิดประตูสักนิดหนึ่งก็ปิดด้วยและแน่นอนครับปัญหาก็คือต่อดูพวก Netflix ดู Prime ดู ความบันเทิงได้นะครับ ให้ความเป็นส่วนตัว จิกอยู่นะ มันเยอะเนี่ย ถ้าเป็นเล่น ambient ambient relax เนี่ยสามารถไปเล่นตัวไฟตัวอะไรได้อุ้ยโอเค ชอบความแบบ BM นะครับ แล้วก็ ที่น่าเสียไอตัวนี้จะมีเบาะรองนั่งเพิ่ม ที่น่าเสียไอตัวนี้จะมีเบาะรองนั่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องย้ายตัวเองมาอยู่ อีกฟากหนึ่งดีกว่า คือถ้าสมมุติว่าเราจะเอาสบายเนี่ยคือเราต้องมาอยู่ในฝั่งของผู้โดยสาร นะครับ ในฝั่งซ้าย เพราะว่า ไอ้ความที่มันอยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะสามารถ เอนเบาะได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไล่ดูกัน นี่สี แล้วก็ adjustment นี่ตัวนี้มันจะมี เบาะรองนั่งอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะ สั่งขึ้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องว่าคือเบาะแถวหน้าเนี่ย ไม่มันอยู่ใกล้เกินไป ก็เลยต้องมีการ เซตอ่ะ เราลองดูดิ กดปุ่มตรง ที่แบบให้นอนนะครับ ตัวเบาะหน้าก็จะ เคลื่อนนะครับ คือเขาจะย้ายตำแหน่งก่อน เบาะตรงและนี่เบาะรองนั่งก็จะโอ้ โหอันนี้เขาเรียกว่านอนแล้วนั่นน่ะขออภัยที่จะเห็นเท้านะครับเอาประมาณนี้นี่ประมาณนี้ลักษณะอย่างนี้เลย แต่ว่า ผมว่าผมกลับ มาเป็นตำแหน่งปกติดีกว่า ผมก็รู้สึกว่า รบกวนเพราะเดี๋ยวมีลูกค้าเขาจะ มาดูด้วย นะครับ ไปแก้ได้ปะ <laughs> เดี๋ยว เผื่อจะได้มีคนมานั่ง เอ๊ะเดี๋ยวมันแต่มันจะมีคำว่า reset อ่ะเดี๋ยวลองดูขออนุญาตลองดูว่าถ้ามันมีปุ่ม reset อ่ะโอเคได้ละปุ่ม reset กดปุ่ม reset ปุ๊บทุกอย่างจะดึงกลับ มา
มันเปิด auto นะครับ แล้วถ้าเกิดมี คนขวางปุ๊บมันหยุด ทันทีอัตโนมัติเลย นะครับ
นะครับ
ข้างในเป็นจอ theater screen ในห้องเครื่องมันเลยนะครับ
ได้นะครับ
เป็นเครื่อง M Performance แล้ว0 ถึง 100 4.4 วิขนาดรถขนาดเท่านี้โอเคเลยครับพี่
นี่ อ่ะ มีนวดด้วยนะครับ
มากแต่น้องว่าน่าเล่นกว่า 750นะเพราะว่าเพิ่มเติมนิดนึง
จริงๆรายละเอียดเนี่ยแทบจะ
ได้ตัวนี้เลย
คล้ายคลึง กับ
เครื่องเต็ม
i7 นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นตัว plug-in hybrid ที่มีสมรรถนะสูง
plug-in hybrid ครับ แต่ว่าตัว นี้เป็นเครื่อง
นะครับ
M Performance เลย
อ่ะ เดี๋ยวผม
เครื่องแรง
กลับไปผมเปลี่ยน
ความจริงเพิ่มอีกแสนหน่อย
เป็นโหมด
ผมว่าตัวนี้คุ้มกว่าเยอะ
เป็น โหมดปกติดี กว่า Personal
ถ้าเกิดเอา ไปชนตรงๆตัวนี้ก็ชนกับไมบัค นะครับ
Float up จอก็จะพับขึ้น นี่ จอพับขึ้นนะครับอ่ะ ประมาณนี้ เปิดประตู นี่ เปิดแบบเท่ๆ แล้วก็เวลา ลงรถนะครับก็ ปิด ประตูก็อย่างนี้เลย ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ นะครับเวลาที่ใครไปยืนขวาง ผมสาธิตให้ดูนะผมเปิดอย่างนี้ปุ๊บนะแล้วผมยืนอย่างเงี้ย มันจะไม่เปิดให้จนกว่าผมเดินออกปุ๊บ มันเปิดให้เลย แล้วถ้าเกิด ปิด ปุ่มปิด อ๋อปุ่มปิด อยู่นี่ นี่ มันมีกระทบนิดนึง เราต้องกดปุ่มอีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติว่า นี่คือส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ดูอีกทีหนึ่งนี่ หัวแขนป้อง อันนี้คือเขาจะกันนะครับ อีก ทีหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือกันให้เลย โอ้โห ตะกี้นี้ทีม งาน ตัว M760e xDrive เนี่ยเขาต้องการที่จะชนกับ Mercedes Maybach นะครับเพราะว่าด้วยความที่สเปคใกล้กันมาก นะครับอันนี้ก็ Plug-in Hybrid แล้วก็ตัว Mercedes Maybach ที่จำหน่ายในบ้านเราตอนนี้เป็น Plug-in ด้วยแล้วก็ประกอบในประเทศด้วยนะครับ ราคา โอ้ต่างกันนะคือตัวนี้มัน7.2 ล้านมันจะมีกล้องที่ตรวจตัวกล้องเนี่ยตรวจจับได้นะครับตัวนี้ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัว BMW M760e xDrive นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ20 นาทีชิวๆนะครับ พาดูรอบคันกันแบบเพลินๆนะครับก็ใครสนใจ ที่อยากจะมาดูตัวซีรีส์7 ตัวนี้นะครับ M760e xDrive บอกเลยว่า ในงาน BMW Expo เนี่ยเขาจะจัด นะครับ ไปจนถึง รู้สึกจะวันที่ 10 นะครับ 7-10 กันยายนที่ Central World และจะมีอีกรอบหนึ่งที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็รายละเอียดเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใน description คลิปนี้ให้นะครับ แต่ว่า ในวันนี้เนี่ย เราพามาดูกันแบบเป็นไม่ได้มีการล้อมรั้วอะไรแต่อย่างใดก็มาดูกันจริงกันได้ และนอกจาก7แล้วยังมีรุ่นไฮไลท์อย่าง X5 X6 LCI ซึ่ง เขามาจัดแสดงโชว์ด้วยเป็นงานนี้งานแรกนะครับ ก็เปิดราคาอย่างเร้าใจด้วย ใครที่อยากมาชมคันจริง แล้วก็อยากจะมาจับจอง BMW ในงาน BMW Expo เขาก็มีแคมเปญด้วยนะ ก็ลองสอบถามผู้แทนจำหน่าย BMW ที่มางานนี้นะครับ หรือไปถามที่ผู้แทนจำหน่าย BMW ทั่วประเทศนะครับ ก็มีข้อเสนอเช่นเดียวกับ BMW Expo นะครับ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ LIVE พาชม BMW Series 7 ในกลุ่มรหัส M นะครับ กับ BMW M760e xDrive นะครับ7ล้านนะครับ เรายังมีคอนเทนต์อื่น ๆ ให้ทุกท่านได้ติดตาม แล้วก็ฝากชมคลิปสั้นของพวกเราด้วยนะครับ เรามีทุกแพลตฟอร์มเลย IG Facebook TikTok นะครับ YouTube ด้วย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาละ หมดเวลาละ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน LIVE ครั้งต่อไปครับ บ๊ายบายครับทุกคน